ดูโจทย์กันนะครับ เอาโจทย์ข้อง่ายๆก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆนะไล่ระดับให้มันยากขึ้นไป แล้วเราลองดูซิว่าเราจะทำได้กันทุกข้อหรือเปล่า ได้แน่นอนนะครับ ข้อแรกนะบอกว่ารถเลี้ยวโค้งบนทางราบด้วยรัศมี 100 เมตร มีอัตราเร็วคงที่ 16 เมตรต่อวินาที จงหา นี่จงหานะ ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ระหว่างล้อรถกับถนนที่น้อยที่สุดที่ทำให้รถเนี่ยไม่ถลายออกนอกเส้นทางกำหนดให้ g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะครับว่าเราจะสามารถที่จะตั้งสมการยังไงบ้าง แล้วสุดท้ายเนี่ยเรามีสมการหนึ่งที่เราทำด้วยกันมาเนาะก็คือ Vmax ของเรา จะเท่ากับ square root mu s คูณกับ r แล้วคูณกับ g จำได้เนาะนะครับอันสุดท้ายเลยเนาะแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดรถเนี่ยมันยังทำความเร็วได้ไม่ถึง Vmax นะครับมันจะสามารถที่จะเลี้ยวโค้งไปได้ โดยที่มันไม่หลุดออกนอกเส้นทางนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเนี่ยนะครับรถเลี้ยวโค้งทางราบด้วยรัศมีคือให้ r มาถูกไหมอันนี้คือ r นี่รัศมีอันนี้คือ r เนาะแล้วมีอัตราเร็วคงที่อันนี้คืออะไรนี่คือ v ถูกไหมจงหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างล้อรถยนต์ล้อรถกับถนนที่น้อยที่สุดนะครับที่น้อยที่สุดที่ทำให้รถเนี่ยไม่ถลายออกนอกเส้นทาง เอ้ยน้อยที่ มิวน้อยที่สุดเนี่ยก็คือมิวที่ทำให้เกิด Vmax อะเพราะว่าถ้าเกิดมิวมันมากกว่านี้ V ตรงนี้ไม่ใช่ Vmax นึกออกไหมครับ V ตรงนี้ไม่ใช่ Vmax แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอันนี้ Vmax อะมิวอะมันน้อยที่สุดละนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็แค่แทนค่าเนอะตามสมการคือมิวคืออะไรไม่รู้ แต่ว่า r ของเราเนี่ย มันคือ 100 เมตร และ g เขาบอกมาว่ามันคือ 10 นะครับ แล้ว Vmax ของเราคืออะไร คือ 16 เราก็ไงกำลังสองสองข้างนะครับ กลายเป็น 16กำลังสองคือ 16 คูณด้วย 16 จะเท่ากับ mu s คูณกับอะไร 1,000 1,000 นะครับงั้นเราได้แล้วว่า mu s ของเราเนี่ยนะครับมันเท่ากับ 16 คูณด้วย 16 หารด้วย 1,000 หรือเท่ากับอะไร 16 16 คืออะไรจำได้ไหมพี่จำได้ แต่ถ้าเกิดน้องๆจำไม่ได้ก็ลองคูณกันดูนะครับ 16 16 เนี่ยมันคือ 256 หารด้วย 1,000 หารด้วย 1,000 คืออะไร คือทศนิยมเลื่อนไปทางซ้าย 3 ตำแหน่งนะครับ เดิมเนี่ยมันทศนิยมมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมมันเลื่อนไป 3 ตำแหน่งมันก็กลายเป็น 0.256 0.256 ก็ตอบข้อ 3 ได้เลยเห็นไหมนะครับถ้าเกิดเรารู้หลักการแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอามาคำนวณใช้ได้เลยนะครับโอเคไหมนะครับสำหรับข้อนี้น้องๆบางคนอาจจะมีความงงนิดนึงว่าเอ๊ะสัมประสิทธิ์ความเสียดทานที่น้อยที่สุดอะทำไมมันต้องน้อยที่สุดเพราะมันมากกว่านี้เนี่ยนะครับมันไม่หลุดโค้งแน่นอนเนาะไหม Vmax มันจะเพิ่มขึ้นแล้วมันไม่หลุดโค้งแน่นอนแต่ถ้ามันน้อยกว่านี้เป็นไง Vmax มันจะน้อยกว่านี้แล้วอันเนี้ยมันจะหลุดโค้งครับโอเค ไปดูข้อต่อไปกันครับ